สายมูต้องมา วัดตึก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โบสถ์มหาอุด ล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสริมบารมี พลิกดวงชะตา เพิ่มความสิริมงคลแก่ชีวิต แนะนำจุดกราบไหว้ จุดที่หนึ่ง โบสถ์มหาอุด อายุ สี่ร้อย กว่าปี เอกลักษณ์พิเศษมีทางเข้าออกทางเดียว ไม่มีหน้าต่าง เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ ใช้ปลุกเสกทำพิธีกรรม เพิ่มความขลังให้วัตถุมงคล และถ้าใครดวงตก โดนมนต์ดำ ให้สวดมนต์สวดบทพาหุงมหากาในโบสถ์ จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้น จุดที่สอง พระพุทธสำริด พระประธานในโบสถ์ ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร จะสำเร็จผล จุดที่สาม ตำหนักพระเจ้าเสือ หรือพระเจ้าสรรเพชญที่แปด กษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าเสือ นิยมมาขอพร โดยเฉพาะสายข้าราชการ สายทหารและสายตำรวจ จุดที่สี่ พระนอน ให้ทำบุญห่มผ้า จะสำเร็จตามใจปรารถนา จุดที่ห้า รูปปั้นบูรพกษัตริย์ไทยและบุคคลสำคัญ พระเจ้าเสือ บิดามวยไทย พระเอกาทศรส พันท้ายนรสิงห์ จุดที่หก ขอพรเทพทันใจ จุดที่เจ็ด กราบท้าวเวสสุวรรณ ขอโชคขอลาภ จุดที่แปด ศาลพันท้ายนรสิงห์แม่ศรีนวล เด่นเรื่องให้โชคให้ลาภ ดังนั้นสายมูไม่ควรพลาด ที่นี่ วัดตึก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา